สวัสดีครับพบกับรายการ What's New อีกแล้วนะครับผมกับเรื่องอะไรก็ได้นะครับที่ผมหรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้และเดี๋ยววันนี้เรามารู้ไปพร้อมๆกันครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดู GitHub Repository ที่เพื่อนๆชาว dev ควรค่าอย่างมากที่จะเข้าไปอ่านหรือเสียเวลาเข้าไปอ่านกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่า repo เหล่านี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จัก Git หรือว่า GitHub Repo กันอยู่แล้วเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะอธิบายให้สักนิดนึงนะครับตัว GitHub เนี่ยนะครับจะเป็นตัวเก็บ Repository หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ที่เราเนี่ยได้ทำการทำเอาไว้นะครับรวมไปถึงทำ version control ด้วยนะครับที่จะอยู่บน Git ของเรานั่นเอง แต่ว่าบาง repo เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีแต่เก็บโปรเจกต์อย่างเดียวเนาะบาง repo เนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลต่างๆ ที่ชาว dev อย่างเราเนี่ยควรจะรู้ไว้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งไอ้ GitHub Repo เหล่านี้เนี่ยครับมีคนที่เขารวบรวมเอาไว้ให้แล้วนะอยู่ใน Dev Community ผมไปเจอมานะครับเลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูเหมือนกันครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างโอเคดูที่หน้านี้ก็จะมีนี่นะครับของคุณอิดริสนะครับที่เขาได้ทำการรวบรวมเอาไว้ให้เราแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนี่เลยดูที่อันแรกกันครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ Web Developer Roadmap 2021 เนาะตัว repo นี้นะครับก็เป็นเหมือนตัว roadmap ในการที่เราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับ Web Developer นะว่ามันจะเป็น Front End Back End นะครับหรือว่าจะเป็น DevOps เนี่ยเขาจะบอกหมดเลยนะครับว่าเราควรจะเริ่มเรียนจากอะไรแล้วสิ่งที่เราควรรู้ที่เป็นพื้นฐานเนี่ยเราต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค ถ้าเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับก็จะมีการบอกนะครับวัตถุประสงค์ของ roadmap นี้นี่เลยครับบอกไอเดียจะได้ไม่งงนะครับว่าเราต้องเรียนอะไรต่อนะครับบางทีแบบคนที่เรียนอยู่อ่ะก็จะมีความรู้สึกนะว่าแบบอยากมาสาย front end เนี้ยคือ search เอาก็ได้แหละแต่แบบบางทีเราไม่รู้ไงว่าต้อง search อะไรใช่ไหมอันนี้เขาก็จะรวมมาให้แล้วนะครับอันนี้ตอนเริ่มต้นนะครับเป็น intro ก่อนเลยว่าถ้าเป็น web dev เนี่ยจะต้องมี path อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็มี path ทาง front end เนาะแล้วก็ back end นะครับส่วนถ้าเกิดเป็น back end เนี่ยก็ไปต่อเป็น DevOps ได้ด้วย อันนี้สิ่งที่ require นะครับในแต่ละ path อันนี้เป็นพื้นฐานเลยเนาะเรื่อง Git นะครับเรื่องการใช้ terminal แบบ basic นะครับ data structure algorithm ต่างๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆที่มาสายนี้นะครับมาดูฝั่ง front end เนาะนี่เริ่มที่นี่เลยนะครับอินเทอร์เน็ตทำงานยังไงนะครับ HTTP คืออะไร browser ทำงานยังไงก็เป็นพื้นฐานเนาะอันนี้เขาจะบอกไปด้วยว่า Asimo เนี่ยก็จะเป็น personal recommend นะครับหรือว่าคำแนะนำส่วนตัวของคนสร้างเจ้าสิ่งนี้นะครับหรือว่าสีเขียวนี่ก็คือเลือกทางนี้แทนก็ได้นะครับเป็น alternative เป็นทางเลือก อันนี้ก็จะเป็นไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นไปเรียนตอนไหนก็ได้นะครับยังไม่ต้องรู้ตอนนี้ก็ได้ก็จะลงมานะครับอันนี้พื้นฐานแน่นอนอยู่แล้วนะครับ3ตัวนี้ HTML CSS JavaScript นะครับต่างๆไล่ลงไปนะครับเนี่ยจะบอกหมดเลยนะครับไปจนถึงสุดทางว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอยากเป็น master ทางด้าน front end เนี่ยต้องรู้ถึงขนาดไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเห็นไหมก็ยังต้อง keep learning กันต่อไปนะครับเพราะว่าความรู้มันไม่มีจุดสิ้นสุดครับเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะนี่หรือจะเป็นฝั่ง back end นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันอินเทอร์เน็ตแต่ว่าถ้าอยากเรียน back end ก็ต้องมี basic front end สักนิดหน่อยนะครับนี่เหมือนกันเลยไล่ลงมาจืดๆๆก็จบไป keep learning เหมือนกันนะครับหรือจะเป็น DevOps อันนี้ก็เหมือนกันเลย อันนี้อาจจะเน้นหนักทางด้าน programming language สักนิดหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ลงมาแล้วก็ยัง keep learning เช่นเดียวกัน อันนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะโฟกัส path ใด path หนึ่งโดยตรงนะครับก็ถ้าเข้ามาอ่านที่นี่เนี่ยแล้วก็มาดูแล้วก็checklist เอาไว้นะครับว่าอันไหนที่เรายังไม่ได้เรียนเนี่ย roadmap ตัวนี้ก็จะช่วยเพื่อนๆได้มากเลยนะครับโอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว repo แรก อันนี้ก็จะเป็น developer roadmap เนาะถัดมา 30 second of code ตอนนี้เข้ามาก็อาจจะงงๆนิดนึงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ครับเป็นเว็บไซต์ครับ เข้าไปดูกันตึ๊บนี่ครับเป็นเว็บไซต์ 30 seconds of code นะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นบล็อกหรือว่าเป็นบทความนะครับที่เขารวบรวมเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ ตามหัวข้อนี้เลยนะครับ JavaScript CSS React Hooks Python Algorithm หรือว่า Git นะครับ อันนี้จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดอยากรู้trick นะครับหรือว่าวิธีการเขียนที่มันค่อนข้างดีสำหรับหัวข้อต่างๆ ใน6หัวข้อนี้ก็เรามาลองดูในนี้กันได้นะครับผมอาจจะเข้าไปดูในส่วนของ React Hooks ก็จะมีบอกวิธีใช้หรือว่าข้อมูลต่างๆนะที่น่าจะสำคัญนะครับสมมติผมสนใจแบบจะเข้าไปดู hook ของเจ้าตัว use key press นะก็เข้าไปดูนะครับตอนนี้นะครับก็จะอธิบายเจ้าตัว use key press เนี่ยว่าทำงานยังไงนี่มีตัวอย่างโค้ดให้ดูด้วยเห็นไหมค่อนข้างดีเลยนะครับมี example เนาะนี่เลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเนี่ยบทความต่างๆ อันอื่นนะครับหรือว่า article อื่นให้ไปอ่านต่อได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังสามารถช่วย contribute เจ้าตัวนี้ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษได้ก็สามารถส่งเข้าไปในเจ้า repo นี้แล้วก็ช่วย contribute ได้ด้วย อันนี้ดีมากๆนะครับถัดมานะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัว awesome cheat sheet อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับ cheat sheet เนอะหรือว่าเจ้าตัวแผ่นที่สรุปไว้แล้วนะครับว่าไอสิ่งหัวข้อที่เราสนใจหรือว่า topic ที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ยเขารวบรวมอะไรไว้ให้เราบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูสักอันหนึ่งนะครับมาที่ front end เนอะสมมติผมสนใจเจ้าตัว React ละกัน เข้ามาเนี่ยก็นี่เริ่มให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะ install เจ้าตัว React ก่อนเนี่ยมีคำสั่งอะไรบ้าง แล้วก็จะมีนี่ตัวอย่างโค้ดนะครับหรือว่าตัวเริ่มต้นให้นะครับว่าวิธีการเขียนเนี่ยต้องเขียนยังไงนะครับประมาณนี้นะครับนอกจากเจ้าตัว front end แล้วเนี่ยก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับนี่เลยอย่างสมมติผมสนใจ Python เนาะก็เข้าไปดูได้เหมือนกันนี่เริ่มตั้งแต่ Basic Data Type เลยนะครับว่าเจ้า int float char เนี่ยเก็บข้อมูลยังไงนะครับมีข้อมูลอะไรบ้าง keyword อะไรที่ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับคือบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่รู้ว่าจะต้อง search ว่าอะไร ก็มาอยู่ตรงนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน เหมือนเดิมนะครับอันนี้ช่วย contribute ได้เหมือนกันนี่ ก็ถ้ามาช่วย contribute ได้ก็จะดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก็เหมือนเป็นการช่วย community ของเราเนาะของชาว dev เนี่ยว่าให้มันมีความรู้มากขึ้นว่างั้นเถอะโอเค ไปต่อกันเลยกับเจ้าตัวที่ 4 ครับ Web Development Resource โอเค เจ้าตัวนี้นะครับก็เหมือนเป็นแหล่งรวม resource นะครับอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ อย่างที่ย้ำอีกรอบนึงนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะ search ว่าอะไร บางทีเราอยากเอ้ยใช้เจ้าตัวนี้แหละนะครับ แต่แบบเฮ้ยนึกไม่ออกว่ะอันนี้มันน่าจะใช้อะไรแบบ search keyword ไปแบบเราหา keyword ไม่เจอนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะช่วยให้เรารู้นะครับ keyword ต่างๆ ที่เราอยากจะหาที่มาใช้กับโปรเจกต์ของเราเนี่ยว่าเราจะหาอะไรนะครับนี่ถ้าเกิดว่าไม่รู้แต่ว่าเปิดมาแล้วแบบไม่รู้เลยว่าหมายความว่าอะไรเนี่ยก็ผมลองกดอันแรกก็ได้ hosting คืออะไรสมมติแบบไม่รู้มาก่อนเลยนะครับก็ลองกดดูปุ๊บก็จะมีเว็บที่เป็น hosting อยู่ใช่ไหมก็จะสงสัยแล้วว่าเอ้ยแล้วเว็บพวกนี้มันทำอะไรครับเราก็ลองกดเข้าไปดูดูครับว่ามันคืออะไรทำอะไรได้บ้างเนี่ยเขาจะบอกนะถ้าเกี่ยวกับ hosting เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการ build deploy นะครับหรือว่า scale เว็บโปรเจกต์ต่างๆ ของเราได้นะครับ Firebase ก็สามารถ hosting โปรเจกต์ของเราได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะช่วยเราได้มากๆ หรือว่าอยากจะดูเกี่ยวกับ freelancing platform นะครับว่าอะไรที่เกี่ยวกับ freelance เนาะเนี่ยเว็บจ้างงาน freelance นะครับโอเคนี่ก็มีหลายตำแหน่งให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Dev Designer PM Product Manager Project Manager นะครับมีหมดเลยอันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนี่หรือว่าถ้าอยากจะใช้กราฟในโปรเจกต์ของเราก็จะมีเหมือนกันแบบบางทีเราไม่รู้นะว่ามันมีตัวไหนที่เป็นชาร์ตบ้างที่เป็นกราฟเนาะนี่ก็จะรวบรวมมาให้แล้วมีประโยชน์มากๆโอเคมาที่ตัวที่ 5 กันนะครับ CSS Pro Tip นะครับเจ้าตัวนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่กำลังศึกษา CSS อยู่นะแต่บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่า CSS อะบางทีมันทำได้ถึงขั้นไหนนะครับแต่บางทีเราเรียนมันได้แหละ เราอาจจะใช้เป็นแค่basic นะครับ padding อะไรเงี้ยจัดตรงกลางกึ่งกลางอะไรเงี้ยอันนี้ครับก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าวิธีการใช้ box sizing เนี่ย inherit box sizing หรือว่านี่อันนี้เลย highlight vertical center anything นะครับก็หลายคนอาจจะมีปัญหานะการจัดเจ้าตัว element ต่างๆ ในแนวตั้ง อันนี้ก็จะมีเหมือนเป็นชีตบอกไว้ให้เลยนะครับว่าถ้าอยากจะจัดแนวตั้งเนี่ยทำยังไง It's not a black magic นะครับก็คือมันไม่ใช่เวทมนต์นะครับมันคือพลังของมือของเราเนี่ยแหละนี่ก็เขาบอกนะครับ you can do this with flexbox นะครับแต่ว่าใครบอกว่าการเขียนโปรแกรมไม่ใช่เวทมนต์ครับมันคือเวทมนต์นะครับทุกคนจะไปเชื่อเขานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจ CSS เนาะก็เจ้าตัวพวกนี้ก็จะมีเป็นเทคนิคต่างๆนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสามารถ contribute ช่วยได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับ CSS เนาะให้คนอื่นมาอ่านในได้นะครับไปต่อเลยครับถัดมานะครับเป็นตัว awesome design pattern ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัว design pattern คืออะไรนะครับแนะนำให้ลองไปอ่านบทความนะครับของ BorntoDev ก่อนเคยเขียนเกี่ยวกับ design pattern เอาไว้แล้ว สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ แต่ว่าถ้าให้สรุปย่อๆตรงนี้เลย design pattern เนี่ยก็เหมือนเป็น pattern ของการดีไซน์โค้ดนะว่าหลักการเขียนโค้ดที่ดีเนี่ยควรจะเขียนยังไงนะครับเพื่อที่ให้คนมาทำงานต่อหรือมาเขียนโค้ดต่อเราเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับโอเค ในนี้ก็จะมี design pattern ต่างๆ ที่เราควรจะเขียนหรือว่าเขากำหนดเอาไว้แล้ว หรือว่าเป็น best practice หรือว่าวิธีที่ดีที่สุดเนาะในการเขียน best practice นะครับของแต่ละเจ้าตัวนะครับถ้าเกิดผมสนใจ design pattern ของ JavaScript ก็เข้าไปดูกัน ES6 design pattern นะครับจริงๆก็จะมี pattern บอกก่อนเนาะว่ามี pattern อะไรบ้างเนี่ยเนี่ยพอเข้ามาดูใน factory นะครับก็จะมีตัวอย่างโค้ดของการเขียน factory method เอาไว้ สามารถเอาไป implement ต่อใช้งานต่อได้เลย นี่ดีมากๆ นี่มีหลายภาษาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Angular C Sharp C++ Clojure Go มีหมดเลยนะครับนี่หรือว่าเป็น architecture หรือว่าโครงสร้างสถาปัตยกรรมในการเขียนเนาะต่างๆ serverless pattern นะครับเนี่ยมีหมดเลย microservice big data เยอะมากๆสำหรับใครที่สนใจหรือว่าศึกษา design pattern อยู่ก็แนะนำว่าเข้ามาลองดูที่นี่ก่อนได้นะครับ จะช่วยเราได้เยอะทีเดียว ถัดมาเป็น coding interview university นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสัมภาษณ์ในตำแหน่งของ coding เนาะแต่ว่าใน repo นี้เนี่ยจะเป็นการเตรียมตัวสัมภาษณ์ของเรามากกว่านะครับว่าสิ่งที่ควรรู้ก่อนสัมภาษณ์checklist ต่างๆ ที่เราต้องทำนะครับก่อนที่จะไปสมัครงานเนี่ยเราต้องรู้อะไรก่อนบ้าง หรือว่าเราควรจะไปทบทวนเรื่องอะไรก่อนบ้างนะครับนี่นะครับเขาจะบอกไว้เลยเนี่ย short to do list of study ก็คือสิ่งที่เราเป็น to do list ในการเรียนรู้ก่อนนะเนี่ย to become หรือว่าคนที่อยากเป็น software engineer นะครับนี่เขาบอกเลยนะว่าเขาเป็น software development engineer ที่ Amazon เลยนะครับคนนี้สุดยอดมากนี่วันละ8-12 ชั่วโมงต่อวันนะครับโอเคนี่เขาก็จะบอกไว้เลยว่า study plan ว่าควรจะทำตอนไหนทำไมถึงต้องใช้ อันนี้ใช้ยังไงก็สามารถ fork repo เนี้ยไปอยู่บน Git ของตัวเองได้ก็ทำ checklist เอาไว้ได้นะครับเขาจะบอกไว้หมดแล้วตรงนี้ก็จะสามารถ fork ไปที่โปรเจกต์ของตัวเองได้ เพื่อทำ checklist บน repo ของตัวเองได้เลย เหมือนเป็นการบังคับตัวเองอะเนาะนี่ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ interview prepare books ว่าควรอ่านหนังสือเล่มไหนก่อนหรือเปล่า หรือว่านี่ถ้ามีเวลาว่างมากๆเนี่ยก็ควรจะอ่านอะไร นี่มีเทคนิคบอกด้วยนะครับ ไม่ต้องจำทั้งหมด แต่ว่าไปทำ flashcard แทนอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเหมือน intro ก่อนนะว่าควรจะเรียนยังไงทำ coding interview ไปด้วยระหว่างที่กำลังเรียนรู้อยู่นะครับ แล้วก็โฟกัสให้มากๆนะครับ แล้วก็ let's get start นี่มีchecklist ให้นี่ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากรู้คำถามเกี่ยวกับสัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวต่อไปกันครับ นี่เลยครับ กับเจ้าตัว repo awesome interview question นะครับ เราไปดูตัวอย่างกันครับ สมมติผมไปที่ JavaScript แล้วกัน10 interview question every JavaScript ก็คือ 10 คำถามที่ developer JavaScript ควรรู้นะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ อันนี้เป็นบทความเนาะที่เขารวบรวมเอามาให้แล้วนะครับโอเค อันนี้เหมือนเขาเป็นคนสัมภาษณ์เองนะเขาก็มาบอกนะครับว่าตอนเขาเป็นคนสัมภาษณ์เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีให้ผู้สัมภาษณ์สร้างโปรแกรมนับจำนวนครั้งที่คลิกนะครับ แล้วก็มีคำถามนะครับที่ไปถาม candidate ก็จะมีคำถามยอดฮิตของเขาเกี่ยวกับ closures หรือว่า promise ปุ๊บมาที่คำถามกันครับคำถามแรกนะครับก็คือให้เราบอกวิธีการเขียนโปรแกรมที่สำคัญของคนเขียนโปรแกรมภาษา JavaScript นะครับไม่ว่าจะเป็น OOP หรือว่า Object Oriented Programming หรือว่า Functional Programming เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าเขาอยากได้ยินอะไรจากเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ยิน แต่อันนี้ก็คือสิ่งที่ห้ามตอบก็คือไม่รู้เลยว่าแบบ paradigm หรือว่าวิธีการเขียนโปรแกรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะอันนี้คือห้ามเด็ดขาดอันนี้ก็คือบอกหมดเลยก็มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปสัมภาษณ์นะครับถ้าที่เห็นก็คือมีครอบคลุมแทบจะทุกภาษาเลยนะครับเยอะมากๆรวมไปถึงแบบว่าฝั่งหลังบ้านด้วยเองนะครับอย่าง Database OS Algorithm Blockchain ก็มีนะครับเยอะมากสำหรับใครที่เป็น first jobber นะครับหรือว่าอยากจะย้ายงานสายงานนะครับผมคิดว่าเจ้าตัวนี้จะช่วยเพื่อนๆ หรือพี่ๆ ได้เยอะมากๆเลย ตัวที่ 9 นะครับ Free Programming Books เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนคล้ายๆเจ้าตัว Cheat Sheet เมื่อกี้เนี่ยครับแต่ว่าผมว่าไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือตรงนี้ครับนี่ครับมีภาษาไทยครับทุกคนเข้าไปดูกันครับนี่ภาษาไทยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยนะเออก็ว่าไปเข้าไปดูสักหน่อยนะครับนี่ก็มีหนังสือให้นี่เขารวบรวมเอาไว้แล้วเนาะเป็น PDF สามารถเข้าไปดูได้เลยนี่โอ้โหยากเหมือนกันนะเห็นหนังสือภาษาไทย อันนี้ก็เกี่ยวกับ IoT เนาะหรือนี่เลย Python 101 นี่เลขไทยซะด้วยนะครับดาวน์โหลดได้สำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบอ่าน doc ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะหรือว่าเป็นผู้เริ่มต้นยังไม่คล่องภาษาอังกฤษมากเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะมาช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าภาษาไทยที่มันมีน้อยเนี่ยเพราะมันเป็นแค่ที่มันเป็นหนังสือเราไปดูอันนี้กันดีกว่าอันนี้นะครับ free online course นี่มีภาษาไทยเหมือนกันเนาะไปดูกันนะครับนี่ก็จะเห็นได้ว่ามันมีเยอะขึ้นภาษา C C Sharp C++ มาเรียนรู้ Git แบบง่ายๆกันเถอะนี่มีหมดเลยนะครับไปดูกันได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบล็อกเนาะเขียนใน Medium นะครับบางทีเราอ่านภาษาอังกฤษแบบไม่ได้จริงๆนะครับต้องมาภาษาไทยจริงๆครับนี่นะครับเจ้าตัวสุดท้ายนะครับ Awesome เนี่ยเรียกว่ารวบรวม topic แล้วกันนะครับที่ควรค่าแก่การศึกษา ในที่นี้ก็มีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย gaming หรือว่า Big Data ต่างๆ Networking เนาะถ้าเกิดอยากรู้เรื่อง gaming นะครับอ่ะสมมติผมอยากทำเกมอ่ะเข้าไปดูเลย นี่ครับเขาก็รวบรวมมาให้แล้วเป็น resource ที่สำคัญมากๆว่าที่อยากจะทำเกมเนี่ยมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างอ่ะอย่าง Construct 2 หรือเปล่าเราอาจจะไม่รู้จัก Construct 2 มาก่อนนะครับตรงนี้เขาก็จะรวบรวมมาให้แล้วนะครับว่าถ้าทำเกมก็อาจจะเป็น Construct 2 ดีไหม Awesome Construct นี่เข้ามาก็จะมีบอกต่อเองนะครับว่าทำยังไงอะไรยังไงต่อมี Discord Server ให้เป็น Community เข้าไปแลกเปลี่ยนกันด้วยสุดยอดนะครับหรือผมสนใจ Front End Development นี่มีบอกหมดเลยนะครับว่ามี resource อะไรที่น่าสนใจบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรรู้นะครับ Flexbox ประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว repo ที่ดีๆเนี่ยนะไม่ได้มีอยู่แค่ 10 อันนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เจ้าของบทความนี้เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับผมคัดมาให้ 10 อันนะครับที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆและนี่ก็เป็น repository เจ๋งๆ บน GitHub ที่ควรค่า มากๆ คู่ควรเหมาะสมเจ๋งเป้งกับเพื่อนๆชาว dev ควรเข้าไปอ่านอย่างยิ่ง ไม่ว่าใครก็ตามนะครับที่สนใจนะครับศึกษาทางด้าน Front End หรือว่า Back End อาจจะเป็น dev สายต่างๆ หรือจะเป็นในทาง gaming ก็เข้ามาอ่านกันก่อนนะครับคิดว่าเหมาะกับเพื่อนๆมากๆเลย หรือจะเป็นเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆที่เตรียมตัวไปสมัครงานกันแล้วเนี่ยคิดว่า resource พวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับแต่นะครับถ้าใครยังอ่านไม่เข้าใจอีกเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยครับ www.borntodev.com นะครับผมซึ่งในเว็บไซต์ BorntoDev เนี่ยก็จะมีคอร์สเรียนต่างๆ สอนกันตั้งแต่เรียกได้ว่าพื้นฐานเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำแอปนะครับหรือว่า Basic Website IoT บอร์ด Arduino เนี่ยก็สอนกันให้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับเรียกได้ว่าจับมือทำกันเลยว่างั้นเถอะเป็นไงขายเก่งไหมสำหรับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเช่นเคยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่ตลอดนะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับแต่ว่าถ้าจะชมเรื่องผมหน้าตาหล่ออันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับหยอกครับหยอกหยอกก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีหัวข้อไหนที่แบบอยากให้พูดถึงคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมจะแอบเข้าไปอ่านว่าอันไหนที่น่าดึงมาทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของผมก็หมดลงอีกแล้วน่าเสียดายมากๆครับเวลาเจอกันแป๊บเดียวเองนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากันแล้วกันเนอะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับบ๊ายบาย